จะได้เจริญพรลาญาติโยม ญาติโยมจะได้ทานข้าวเที่ยง
ไม่ต้องลา
มีความสุขความเจริญ
หลวงพ่อปัดเสนียดอะไรจากน้องพี่
เอาลาพระก่อนเอาพวกเราลาพระก่อนว่านะโมว่าอรหังสัมมาพร้อมกันนะ
อะระหัง
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
ต้องบอกกราบตลอด
โมทนานอกว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธคือพระ ได้ยินญาติโยมสวดมนต์ได้ก็ชื่นใจ
นี่เหรอครับหลวง
ชาวพุทธ
มาเรามาซ่อมกับบอสกันดิ
หลวงตาจะได้กลับแล้วเราก็จะได้ส่งท่านญาติโยมก็จะได้ทาน
ไม่มีฉันให้แกลองเฉย
ร้านทานกันอาหาร
แรง ไปก็ได้
อาหารเที่ยง
เอาเหอะเอาเหอะ
เฮ้ยไหว้พระไปก่อนไม่ใช่ไหว้ส่งพระก่อน
ไหว้พระก่อนเฮ้ยบอสไหว้ส่งพระก่อน ไหว้ส่งก่อนไหว้ส่งพระก่อน
ไม่
ไหว้ไม่ต้องนั่งไหว้อย่างนี้แหละ
ใครว่างๆวันที่8 กรกฎาคมฉลอง100 ปีหลวงตา
อ๋อ
8 กรกฎาคม
18 กรกฎาคม
ตอนนี้ท่าน99
99แล้วนะ
โยมปัจจัยนี้บำรุงวัดอย่างเดียวปัจจัยนี้บำรุงวัดอย่างเดียวใช่ไหม
เราไปทางนี้เลยก็ได้ท่านไปละ หรือไม่กล้าไปยังไม่รู้
แต่มาเอาวันหลังนะ
เอาวันนี้เลยแล้ว
บังคับพระอีกมึงนี่
เออ
แล้วส่งป๊อปจัดการ ป๊อปไปตามส่งบีบีมานั่นแหละ อ๋อ เก๋ตรงนี้แหละ หกไม่เป็นไรช่างมัน
ต้องให้หมอทำทุกอย่าง ไม่ใช่ไปรดน้ำต้นไม้
เลือกต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะ ต้นไทรต้นอะไรเงี้ยใหญ่ๆเนี่ยนี่ข้างขวาทางขวาพี่บอส
ต้นไหนอะ ยาพี่
ถือดีๆถือดีๆถือดี
พี่ลูกเกดเบิร์ดพี่
ขอยืมรองเท้าใครก่อนนะวิรองเท้าอ่ะบอสอันนี้ก็ได้
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอ
ป๊อปจัดการเลย
ต้นไหนอะ
ต้นนี้หนุน
ต้นไหนก็ได้อ่ะ ต้นไหนอ่ะ นี่ก็ได้นี่ก็ได้ ต้นนี้ก็ได้ลูก ต้นเนี้ย โอ้ทุ่มเทสุดขีดแล้วนะเนี่ยเท้า
เดินไกลมาก
ขยับไปวิ่งวิ่ง
นี่ถึงแล้ว
นี่ไง นี่ไงนี่ไงใหญ่แล้ว อย่าไปไกลกว่านี้เลย เฮ้ยเร็วมากทุกอย่างอ่ะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปรวมปะ
ให้น้องกินข้าวก่อน
เหรอกินข้าวก่อน
วันนี้ยังไม่ได้กินเลย
หิวไหม
ลดความอ้วนไง
ลุย เขารอบอสเปิดอยู่เนี่ย
จริงเหรอ
เปิดวงกับข้าว
เราบอสเปิดวงกับข้าวเหรอ
ตักข้าวกินได้เลย บุฟเฟ่บอสอ่ะนี่จาน กินข้าวกินขนมจีนอะไร ข้างนอก
เย้
อุ้ยใจโทษ
นี่อะไร
ปลาหมึกลูก
เนี่ยเหรอ
ยังอ่ะ ถ่ายเลย
น้องๆมาทานมากินข้าวเร็วเดี๋ยวจะได้ไปนู่น
บอสหันหน้ามาด้วยแล้วก็ซูม เอ้ย จะมันจะได้กี่รอบอะ
พี่บอส
บอส
ครับ
ไม่ทานน้อยอะลูก
เฮ้ยเยอะนะ
ไม่บอสทานน้อยจัง
กินได้
พีนัทแน็กแป๊กโป๊กตึ๊กไม่กินหรอ อิ่ม
ยังไม่อิ่ม
ไข่เต็ม
เยี่ยอะไรที่อะไรเนี่ย